ออกพรรษามหากุศลบุญใหญ่แห่งปีมหาบารมียิ่งใหญ่สร้างกุศลกำไรชีวิต
เจริญสุขกราบทุกท่านที่มาร่วมงานบุญใหญ่วันนี้
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลในวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 ทอดถวายณ วัดวังตะกู ตำบลวังตะกู อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม กำหนดการเวลา 8 นาฬิการ่วมสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะในเทศกาลออกพรรษาเวลา 9 นาฬิกาแห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถเวลา 10 นาฬิการ่วมทอดกฐินสามัคคีเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถวายผ้ากฐินเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรเวลา 12 นาฬิกาเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันประธานกฐินคุณนิพนธ์อติชาตการพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องและบุตรหลานทุกๆคนอย่าลืมออกพรรษามหากุศลบุญใหญ่แห่งปีมหาบารมียิ่งใหญ่สร้างกุศลกำไรชีวิตขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลในวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 ทอดถวายณ วัดวังตะกู ตำบลวังตะกู อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม
ทอดกฐินในวันนี้บุญยิ่งใหญ่ดินฟ้าเห็นยกตนบุญพร้อมกันประเคนเพื่อไว้เป็น เสบียงบุญ